สวัสดีค่ะ จากร้านแพร่ CARAWOOD นะคะ วันนี้นะคะมีสินค้าใหม่มาแนะนำนี่เลยค่ะ เป็นโต๊ะบาร์นะคะ เซตนี้นะคะจะได้โต๊ะหนึ่งตัวแล้วก็เก้าอี้สูงบาร์เก้าอี้บาร์สูงสองตัวแบบนี้นะคะ มาค่ะมาดูงานใกล้ๆกันนะคะ ขนาดของน้องนะคะ ความกว้างจะกว้างอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรนะคะ ยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเซนติเมตรและสูงรวมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนะคะ ส่วนเก้าอี้ตัวนี้นะคะ น้องจะมีขนาดอยู่ที่ สูง แปดสิบเซนติเมตรนะคะ รัศมีวงกลมตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่
สามสิบเซนติเมตรนะคะ การใช้งานของน้องนะคะ น้องจะเป็นโต๊ะบาร์นะคะ ส่วนมากนะคะที่เห็นจะมีอยู่ในคาเฟ่เป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าโต๊ะแบบนี้เหมาะกับการนั่งชิลเลยนะคะ จะเป็นโต๊ะซื้อไปให้ลูกหลานนั่งเรียนเขียนหนังสือก็ได้นะคะ เอาไว้สำหรับนั่งทำงานก็ได้เช่นกันนะคะ ดูนะคะ ตัวนี้งานเป็นไม้ดิบนะคะทำจากไม้สักแท้นะคะ ลวดลายจะสวยงามตามไม้นะคะ สินค้าแต่ละอย่างที่มานะคะ จะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะคะ หากใครอยากได้ลายสวยๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทางร้านของเราคัดลายให้อย่างดีเลยนะคะ คัดไม้เกรดดีเลยนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ ถ่ายจากกล้องสดไม่มีการตัดต่อตัดแต่งหรือใส่ฟิลเตอร์แต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นลายไม้อย่างสวยๆจริง ๆเลยนะคะ ร้านของเรานะคะจะซื้อแยกก็ได้เช่นกันนะคะ ขายให้เหมือนกันนะคะ ก็คือใครอยากได้โต๊ะก็จิ้มได้เลย แล้วก็ใครอยากได้เก้าอี้แยกก็จิ้มได้เลยนะคะ ของพวกนี้นะคะ ขายแยกให้ได้หมดเลยนะคะ ร้านของเรานะคะ กรณีเกิดการเสียหายจากการขนส่งนะคะร้านของเราเคลมให้นะคะ แล้วก็มีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามได้ที่ add ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เบอร์ก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ หากคุณลูกค้าท่านไหนสนใจแบบไหนก็สามารถสอบถามได้ทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านเราจะขึ้นไว้ที่ท้ายคลิปให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ